ก่อนจะติดตามรับชมที่ดินแปลงนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องคุณชายขายที่กันด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่ชายครับ
สวัสดีครับน้องชาย
แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
คุณชายขายที่ครับ
คุณชายขายที่นะครับ วันนี้พี่ชายและน้องชายนะครับ พาท่านผู้ชมมาชมที่ดินในโครงการสวยๆหนึ่งแปลง
ครับเป็นที่ดินแปลงเล็ก
นะครับ ครับผม
นะครับ ที่ดินแปลงนี้เนี่ย เอ่อ อยู่ในตำบลหมูสี
ครับ
นะครับ อยู่ในโครงการที่เขาเรียกว่าเดอะเฌอแตมเขาใหญ่
ครับผม
นะครับ การเดินทางมายังที่ดินแปลงนี้เนี่ย ถ้ามาตามถนนธนรัชต์นะครับ
ครับ
สามารถที่จะเข้าทางกมที่สิบสี่ผ่านหน้าโรงพักหมูสีมาก็ได้นะครับ
ครับผม
หรือถ้าจะวิ่งไปจนสุดถนนธนรัชต์แล้วก็เลี้ยวซ้ายมาตามถนนเส้น สามศูนย์ห้าสอง เขาใหญ่วังน้ำเขียว
ครับผม
นะครับ ก็สามารถมายังที่ดินแปลงนี้ได้เช่นกัน ก็คือสามารถที่จะเข้าออกได้สองทาง
ครับ
นะครับระยะจากถนนธนรัชต์มาถึงที่ดินแปลงนี้เนี่ยก็ประมาณสักสิบกิโลได้
ก็ ครับ ซึ่งทั้งสองทางเนี้ยคนกรุงเทพถ้ามาเขาใหญ่กันบ่อยๆ ก็จะใช้สองเส้นเส้นทางนี้กันอยู่แล้วถูกไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าเดินทางสะดวกทั้งสองทางเลย
ครับผม
นะครับใกล้ทางไหนก็เข้าทางนั้นนะครับ
แล้ว ใช่แล้วครับ แล้วก็ในโชแตมเนี่ยก็เป็นที่รู้จักของคนที่มาเที่ยวเขาใหญ่อยู่แล้วครับผม
ใช่ใช่ครับ นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาพักในโครงการนี้กันเยอะมาก เพราะว่า
ครับผม
บ้านแต่ละหลังเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะทำเป็นพูลวิลล่า
ใช่แล้วครับ
นะครับเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเช่าพักอาศัย
ครับผม
ครับ จากที่ดินแปลงนี้เนี่ยนะครับ เราถ้าอีกหน่อยมอเตอร์เวย์เสร็จเนี่ย
ครับ
เดินทางมายังที่ดินแปลงนี้เนี่ยก็ระยะประมาณ ยี่สิบสาม กิโล แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราเข้ามาทางถนนเส้น สามศูนย์ห้าสอง เข้าซอยซ้ายมือนะครับ ตรงข้ามกับชาโตเขาใหญ่
ครับผม ครับ
ขับเข้ามาเนี่ยระยะประมาณ สาม กิโลเมตร ก็จะมาถึงที่ดินแปลงนี้นะครับ
ครับ
ที่ดินแปลงนี้เนี่ยอยู่ทางด้านขวามือของเรานะครับเป็นที่ดินเปล่า
ครับผม
ปัจจุบันเนี่ยท่านเจ้าของไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนะครับ ก็ล้อมรั้วเป็นรั้วคาวบอยนะครับ ส่วนด้านหลังก็เป็นรั้วลวดหนาม ก็ท่านเจ้าของก็ดูแลที่ดินดีนะครับ เพราะว่าจ้างคนมาตัดหญ้าตัดต้นไม้
ครับ ใช่แล้วครับ
นะครับ
ครับ
ตัวที่ดินเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ
สวยเลยครับ
ใช่แล้วครับ พื้นที่ก็กำลังดีนะสำหรับสร้างบ้าน
ครับ
หลังที่ไม่ต้องใหญ่มาก
ครับ
นะครับ
แล้วตรงนี้เนี่ยถ้าด้วยระดับสายตาก็เห็น วิวของเขาใหญ่เต็มๆเหมือนกันนะ
ใช่แล้วครับพื้นที่ดินเนี่ยก็เสมอกับถนนนะครับ
ครับผม ครับผม
ด้วยความที่เป็น ที่ดินที่อยู่ในโครงการนะครับส่วนใหญ่ที่ดินในโครงการนี้เนี่ยก็จะเป็นแปลงขนาดร้อยวาหรืออาจจะไม่ถึงนะครับแล้วก็ไม่น่าจะเกินสักสองร้อยวา
ครับผม ครับ
นะครับตัวที่ดินเนี่ยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ
ครับผม
อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเมตรนะครับถนนภายในโครงการต้องถือว่าใหญ่มากนะครับ
อ๋อ ครับผม
แล้ว ที่ดินแปลงนี้เนี่ยคือผ่านป้อมยามทางด้านหน้าโครงการเข้ามาเนี่ยก็ ติดถนนเส้นทางที่เป็นเส้นหลักในโครงการเลย
ครับผม
นะครับตัวถนนเนี่ยกว้างถึงสิบหกเมตรเลยนะครับ
ใช่สิบหกเมตรนี้แทบจะไม่รวมไหล่ทางด้วยนะฮะ
ใช่
ครับผมในบริเวณหน้าที่ดินก็จะมี
ใช่แล้วครับ
เหมือนถ้าเรียก อ่าถ้าถนนข้างนอกก็เหมือนมีฟุตบาทอยู่ถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ใช่ครับภายในโครงการนี้เนี่ยยังไม่มีการเก็บค่าส่วนกลางนะครับ
ครับผม ครับ
คือเห็นว่าอยู่ระหว่างการจัดตั้งนิติบุคคล นะครับ
อืมครับผม
อธิบายตัวที่ดินนิดนึงนะครับด้านหน้าส่วนที่ติดถนนเนี่ย
ครับผม
ยี่สิบห้า เมตร
ครับผม
นะครับแล้วก็ยาวเข้าไปด้านในเนี่ยระยะประมาณสามสิบเมตรเป็นที่ดินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับเอาละครับน้องชาย
ครับผม
เดี๋ยวเรามาสรุปกันเรื่องราคา
ใช่แล้วครับสวยขนาดนี้นี่ท่านเจ้าของเสนอขายราคาเท่าไหร่ครับพี่ชายครับ
ครับผมที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ในตำบลหมูสีนะครับเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงเลยนะครับเนื้อที่ดินเนี่ยทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดตารางวา
ครับ ครับ
ท่านเจ้าของเปิดราคาแบบขายเหมาเหมาไปเลยนะ ที่ สามล้านเก้าแสนบาทครับ
สามล้านเก้าแสนบาทนะครับสำหรับที่ดินคุณภาพแปลงหนึ่งเลยนะครับเหมาะสมทุกอย่างเลยเนาะ
ใช่แล้วครับ
นะครับสำหรับคนกรุงเทพอยากมีที่ดินต่างจังหวัดไว้สร้างบ้านพักตากอากาศนะครับอากาศดีมากๆเขาใหญ่นะครับแล้วก็การคมนาคมสะดวกสบายนะครับอยู่ในตำบลหมูสีนะครับ
ใช่แล้วครับก็คือ ถ้าถ้าเปรียบไปแล้วตำบลหมูสีก็
ครับผม
เหมือนแถวสีลม
<laughs> ใช่แล้วครับ
เอ่ออะไรประมาณนี้นะครับ
ถูกต้องครับใจกลางของเขาใหญ่ละ
ก็คือเป็นใจกลางของเขาใหญ่แล้วล่ะครับ
ครับผมแล้วก็โซนนี้เนี่ยก็ติดอุทยานเลยนะครับ
ใช่ครับก็คือมองเห็นเขาใหญ่ในระยะที่
ใกล้ๆเลย
ไม่ไกล
ครับผม
นะครับในระยะที่สบายตาเลยทีเดียวเอาละครับน้องชาย
ครับ
สำหรับ ท่านใดนะครับที่สนใจจะเข้ามาชมที่ดินแปลงนี้เนี่ย
ครับผม
ก็สามารถติดต่อเข้ามาพูดคุยกับเราได้นะครับที่เบอร์
ครับผม ศูนย์หกสี่นะครับเจ็ดเก้าเจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดนะครับแล้วก็ฝากไว้นิดนึงนะครับ ถ้าสำหรับช่องคุณชายขายที่นะครับ มีพี่ชายและน้องชายเท่านั้นนะครับ ที่คอยให้บริการทุกๆท่านอยู่นะครับ
ใช่แล้วครับ ครับ
ถ้ามีผู้ใดนะครับ บอกเป็นทีมงานของเราเนี่ยนั่นแสดงว่าไม่ใช่ทีมงานของเราแน่นอน
เราเราไม่มีตัวแทนท่านอื่นนะครับเราอาจจะมีทีมงานแต่ว่าถ้าช่องทางการขายแล้วเนี่ยมีเบอร์เดียวเท่านั้น
ครับผม ครับผม ครับผม
นะครับติดต่อเข้ามายังเรา
ใช่แล้วครับ
ที่เบอร์ตามที่เราแจ้งให้ทราบนะครับถ้ามีท่านใดที่แอบอ้างว่าเป็นทีมงานของช่องคุณชายขายที่
ครับผม ครับผม
อันนั้นเนี่ยไม่ใช่แล้ว
ครับผมถ้าจะติดต่อให้ถึงเจ้าของนะครับ
นะครับ
ต้องได้คุยกับพี่ชายในช่องคุณชายขายที่เท่านั้นนะครับ ตามเบอร์ที่ให้ด้านล่างคลิปนี้ครับผม
เอาละครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม
Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องคุณชายขายที่ในโอกาสต่อๆไป
ครับผมสำหรับวันนี้พี่ชายและน้องชายต้องขอตัวไปก่อนนะครับ
นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ